มาออกหมายดักหนูซ้ำหมายเดิมครับ ว่าจะยังมีตัวเข้ามากำดักอีกไหมครับรอติดตามชมได้นะครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมายามรับชมกันเลยครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มายามกำดักหนูอีกเหมือนเดิมครับ มาใส่หนูซ้ำหมายเดิม ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัว แต่มันก็หลุดไปเยอะนะครับ หมายนี้เพิ่งได้ไปหนึ่งตัว รอติดตามชมกันครับว่าเราจะได้กี่ตัวครับ เนี่ยครับหมายเดิมครับ บรรยากาศกำลังเย็นสบายเลยครับช่วงเช้า มาชมกันต่อครับ ตรงนี้ใส่บ่วงเอาไว้ครับ บ่วงก็ไม่มีอาการเลย ไม่ชนครับ ชมกันต่อครับ จุดนี้ติดไหมครับ อ้าวเรียบร้อยครับผม จุดนี้เรียบร้อยครับ มาชมกันต่ออีกหนึ่งจุดครับ จุดนี้จะได้ตัวไหม จุดนี้ก็ไม่ติดครับ อ้าวติดนี่ไงครับ ติดบ่วงครับผม อ้าวติดบ่วงนี่เอง ชมหลังต่อไปครับ โหหลังนี้เรียบร้อยครับผม มาแล้ว เรียบร้อย มาชมกันต่อครับ อ้าว เรียบร้อยครับอีกหนึ่งแต้มครับไซส์สวยเลย มาชมกันต่อครับ โอ้ยหมันเลยช่องนี้ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โหโดนตัวเล็กครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ เช้านี้จัดไป5แต้มครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับผม ถือว่าหมานครับเช้านี้